กรมทางหลวงชนบทรายงานว่าน้ำท่วมหนักในภาคเหนือทำให้ถนน 15 สายในจังหวัดเชียงราย น่าน พะเยา และแพร่ถูกปิดกั้น ฝนตกหนักต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อ 10 อำเภอหรือประมาณ 7,500 หลังคาเรือนในจังหวัดเชียงราย คนในอำเภอเวียงกาญจน์จังหวัดเชียงรายถูกตัดขาด 3 วันแล้วเพราะถนนปิด อำเภอเทิงกำลังเจอน้ำท่วมหนักสุดใน 20 ปี มีหมู่บ้านมากกว่า 25 หมู่บ้านที่ต้องการน้ำอาหารและของใช้เพื่อการเอาชีวิตรอด ในบริเวณที่ต่ำสุดของอำเภอบ้านท่าลี่จังหวัดน่านพบว่าน้ำท่วมสูงถึง 3 เมตรเลยทีเดียว ชาวบ้านบางคนต้องอยู่บนหลังคาบ้าน ตัวเมืองแพร่กำลังเผชิญกับปัญหาไฟฟ้าดับและขาดน้ำใช้ ตอนนี้สถานการณ์น้ำกำลังถูกดูอย่างใกล้ชิดทีมกู้ภัยพร้อมช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงเลย และยังมีการเตรียมสิ่งของจำเป็นไว้ให้คนในพื้นที่ที่น้ำท่วมด้วย